นี้นะครับเป็นการแข่งขันเรือยาว นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามท่าน้ำอินโดจีนตลาดท่าเสด็จจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย นะครับโดยท่านนายกยุทธนาศรีตบุตร
ออกมาแล้ว
พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติบอกว่าโอ้โหออกยากออกเย็นพอสมควรบอกว่าในนามว่าเรือดีสิงห์อีสานสิงห์อีสานครับจะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทยใส่กันมานัวเหนียวนัวไอ้กับเรือในนามว่าเรือดีมีคำนำหน้าว่าเทพประธานพรครับเรือดีของพี่น้องทางฝั่งสปปเที่ยวนี้ใครอยู่ใครไปดูแล้วยังไม่มีใครแหลมยังไม่มีใครแซงยังมาเบื่อยังมาเบื่อต่างคนต่างกอดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างตีหนีตีหนีท้ายตักหัวเบิดท้ายส่งระเบิดเถิดเทิงแล้วโว้ย
เอาระเบิดเถิดเทิงนะครับลืมหูลืมตาลืมเป็นลืมตายปรากฏประกายสวายเทโพชโดปาชวบอกรีกทางไปเลยจ้ะรีกทางไปเลยจ้ะให้สิงห์อีสานสิงห์อีสานจากโพนพิสัยใส่กับเทพประธานพรเทพประธานพรจากเชียงขวนเอาสปปลาวเขาบอกว่ามาเที่ยวนี้ไรอัดไรปไรกี้หนีกันไม่ออกบอกกันไม่ได้ละเว้ย
เอาละโว้ยเรือดีเรือดีล่องน้ำแดงเรือสีอีสานจะอยู่ล่องน้ำฝั่งทางประเทศไทยเจอกับเรือดีเทพประธานพรจากพี่น้องฝั่งสปปลาวต่างคนต่างหนีหัวเรือสมันเก๋อเสมอกันดูไม่ออกสิงห์อีสานสิงห์อีสานบอกว่าโคตรยากโคตรเย็นซะเหลือเกินเรือดีเทพประธานพรจะไล่ตามมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยสองร้อยสุดท้ายบอกว่าเทพประธานพรต้องชนะลองนี่ถ้าบ่ชนะอาการนักอาการน่วงเพราะว่าตอนนี้สิงห์อีสานเริ่มเคาะเริ่มตีแหงจะแซงตีแหงจะแซงแต่ตอนนี้ยังคู่ขี้ยังสูสีหัวสมันเกิดเสมอกันห้าสิบเมตรสุดท้ายไผ่สิเป็นไผ่อาจารย์เลย
เอาดูไม่ออกบอกไม่ได้ลำใดได้เปรียบสิงห์อีสานสิงห์อีสานและบทเจมีกันเทพประธานพรผ่านไปได้โดยเป็นการทั้งปวงสิงห์อีสานประธานพรสิงห์อีสานประธานพรสิงห์อีสานประธานพรสิงห์อีสาน
ประธานพร
ประธานพร
โอ้ เขา ใช่อ่ะ
งานเข้ากรรมการครับเที่ยวนี้
โอ้ยเทพประธานพรมาลองไหนหัวใจสิวะ
นะครับถือว่าเทพประธานพรนี่เป็นเฮือที่สร้างความมัน จากพี่น้องฝั่งสปปลาวสามารถสร้างความมันให้พี่น้องฝั่งไทยได้สองเที่ยวแล้ว
แมนแล้ว
กรรมการผู้ทรงเกียรติ หลังจากดูวิดีโอ รอบแล้วรอบเล่ารอบแล้วรอบเล่าแล้วก็มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าเรือที่ชนะในเที่ยวนี้คือเรือในร่องน้ำน้ำเงิน
ในนามของเรือเทพ